สวัสดีครับทุกท่าน คุณอยู่กับ TF Server Season สอง คลิปนี้เราจะมาถ่ายโปรโมทกัน ที่หอคอยแห่งหนึ่งนะครับ เอาละครับ
ซึ่งเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในเกมนะครับ
ในระบบ นะครับ แล้วก็มีแต่คนขึ้นมานะครับ ขึ้นมาทำไมวะ เหี้ย
ไม่รู้ครับ
เอาละครับ
อ้าว
เรามาดูระบบแรกกันเลยนะครับ กด
ครับ
S ระบบแก๊งนะครับ ก็คือกด เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็จะแสดงรายชื่อแก๊งทั้งหมดที่ที่เอ่อที่มีขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีแก๊งนะครับ สามารถสร้างแก๊งได้โดยกด T ทับ แล้วก็อะไรวะ เฮ้ย อ๋อ ก็คือคำสั่งทับ ทับ C R E A T E นะครับ แล้วก็ G R O U P เป็นวรรคตามด้วยชื่อ ตามด้วยชื่อแก๊งนะครับ คุณก็จะสร้างแก๊งและคุณก็จะเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ ดูรายชื่อสมาชิกในแก๊งนะครับ ก็จะกด เอฟ สอง นะครับ ก็จะมีรายชื่อคนในแก๊งนะครับ ถ้าเราอยากจะชวนเพื่อนเราเข้าแก๊งนะครับ กด เอฟ สอง เปิดกด invite player นะครับ แล้วก็มีอยู่คนนึงไม่มีแก๊งครับ ก็คือคุณเบสครับ
คุณรามครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่าเสียงคุณจะหล่อเกินไปหรือเปล่าครับ
เออช่างครับ แล้วลองลองชวนคุณเบสเข้าดูนะครับ ดูซิเขาจะเข้าไหมครับ ไอ้เหี้ยมันไม่เข้า สัตว์เข้าด้วยเว้ยครับ อ่า พอเขาตอบรับเข้า เราก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวทอยกลุ่มแม่งเบยเอาแล้วนะครับ หายไปไหนกันหมดครับ
ผมตกตึกตายครับ
แล้วคุณเพิ่มมันหายไปไหนด้วยครับ
ไม่รู้ครับ
เอาแล้วนะครับ กด เอฟสามก็คือระบบเรียกรถนะครับ
ครับ
ถ้าสมมติ Server Server นี้สามารถซื้อได้ทั้งหมด
ครับ
หกสิบสาม คันนะครับ
ครับ
อ่า สามารถซื้อได้ทุกคันนะครับ กด กด เอฟ สี่ จะจะซื้อรถนะครับ ดูตามราคานะครับ สมมุติเราอยากได้รถ อ่ารถอะไรวะ รถแทรกเตอร์นะครับ กดตรงร้านขายพาหนะนะครับ แล้วก็กดตัวเลข หกสิบสาม นะครับ เสร็จแล้วกด เอฟ สาม ปุ๊บ มากดคลิก หกสิบสาม ปุ๊บ รถก็จะมาให้เรานะครับ กด F ขึ้นไป อ่า จะเห็นว่าเราไปไหนไม่ได้แล้วอะไรเนี่ย เอื้อตาย นะครับ เราจะขับไม่ได้ครับ กด เอฟ สาม อีกทีนะครับ กดคำว่า start แล้วทีนี้เราก็จะขับรถได้แล้วนะครับ เป็นการสตาร์ทรถอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เอาชิบหายแล้ว
หาเจอไหมครับ
เอาสิ โอ้ เกือบหาไม่เจอ เอาละครับ เรากำลังเข้าใหม่นะครับ หลังจากที่หลุดบึกไปเมื่อกี้ สงสัย สงสัยว่าตกตึกมา เราก็โหลดไปนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเขาเล่นมาครั้งแรกนะครับ เราจะมาสอนระบบ ระบบการสมัครสมาชิกนะครับ ระบบสมัครสมาชิกก็คือนี่ คือช่องตรงกลางนะครับ จะมีคำว่า sign up แล้วก็ username นะครับ ด้านบนให้ใส่ ไอ ดี หรือ username เข้าไปครับ อ่า ด้านล่างก็คือ password นะครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็กด register เลยครับ อ้าวชิบหายแล้ว อ่า โอเค สมมุติเราเสกรถมานะครับ เราขึ้นไป กด start แล้วก็ไปเลยครับ อ่า ถ้าเราจะเปิดไฟก็กด เอฟ สาม กดเปิดไฟนะครับ ก็จะเปิดไฟได้เหมือนกันนะครับ แล้วกด เอฟ สาม ถ้าจะเก็บรถก็ กดเก็บรถเลยนะครับ เป็นระบบที่ใช้ง่ายนะครับ เก็บทุกเซิร์ฟจะใช้อย่างนี้นะครับ กด เอฟ หก จะเป็นการแชร์เงินให้ผู้เล่นนะครับ สมมุติผมมีเงินอยู่ สาม ล้านกว่าๆ สามสิบ ล้านกว่าๆ ผมจะส่งให้ใครก็กดคลิกตรงนี้นะครับ ก็เอาใช้ลูกกลิ้งเลื่อนเอานะครับ ผมจะส่งให้คุณโดเรมอนคุงนะครับ จำนวนเงินก็ใส่ไป หนึ่งบาทนะครับ แล้วก็กดส่งไป ปุ๊บ ไอ้สองเจ้าส่งเงินให้หนึ่งบาท ให้ โดเรมอนคุงแล้วนะครับ อ่า เงินเราก็จะหายไปหนึ่งบาทนะครับ เอาแล้วนะครับ เอฟ แปด เก้า ไม่มีอะไรครับ เอฟ สิบ นะครับ ก็คือการซื้อของนะครับ ก่อนจะซื้อของได้เราต้องกด กดซื้อใบอนุญาตก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้กดคลิกไป ก็คือ ซื้อใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อนี่เสร็จแล้วก็จะมีน้ำฟรีอาหารฟรี เราจะมี จี พี เอส อยากได้ก็กดเข้านะครับ แมปฟรีนะครับ กระเป๋า กระเป๋านี้ไม่ได้คิด มอร์ฟีน แล้วก็ปืนกระสุนปืนต่างๆนะครับ โอเค กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นการดูแผนที่ ถ้า ถ้าคุณไม่มีแผนที่คุณก็เปิดดูไม่ได้นะครับ อ่า กดปิดไป อ้าว ชิบหายซอมบี้มา สักครู่อืม อุ๊อย่าตีกูสัตว์
คุณพาไปสงบก่อนสิครับ
อ่าแล้วนะครับ
Summer
โอเค
คิดว่ามันเท่
เราจะมาสอนวิธี เงียบไปเลยครับ เอาแล้วนะครับ
จริง
เออ เอาละครับเราจะต่อไปเราจะสอนวิธีการใช้กระเป๋าที่ซื้อมาแล้วนะครับ ซึ่ง
โอ้ไปขี่
กระเป๋า สเรย ถ้า
ดีกันบ้าง
กระเป๋าซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้มันช่อง ช่องยังเหมือนเดิมนะครับช่องกระเป๋าดูได้ตรงนี้นะครับคือสล็อตสามสิบสองทับแปดไอ้เหี้ยมาจากไหนเยอะแยะวะ อ่านะครับ ก็คือเราเดินไป เดินไปเรื่อยๆนะครับหาช่อง ช่องเก็บของนะครับตามสถานที่ต่างๆ กูได้มีดมายังไงเนี่ย ซอมบี้ อ้าวถ้าเลือดไหลนะครับกดใช้ bandage นะครับตรงนี้กดคลิกขวาแล้วก็ bandage yourself นะครับ เดี๋ยวถ้าหน้าสั่นให้ใส่เพชร
แต่ถ้าสมมตินะครับถ้าสมมติว่าคุณตายอย่างนี้นะครับ
อืม
นะครับ
สรี
คุณก็จะสามารถไปเกิดนะครับ
กูรู้ครับ
โดยที่ ตอนระหว่างรอเกิดนะครับมันจะขึ้นว่าอยู่เดทนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ สวยงามนะครับ
สวยงามมากเลยครับ อย่ายิงเล่นเดี๋ยว
ครับตอนนี้คุณตามเกิดอยู่ไหนครับ
เอาแล้วนะครับอยู่นี่แหละครับ เอาละครับ อย่าเล่นดิครับเฮ้ย เล่นไปครับ
ทำไมให้เล่นแล้วคุณจะเปิด
สาดซอมบี้ตามมาแล้วนะครับ
Server มาทำไมล่ะครับ
เอาแล้วนะครับกด เอฟ สิบ ซื้อกระเป๋ามานะครับจะสอนวิธีใช้กระเป๋า อ่าพอซื้อกระเป๋ามาแล้วบางคนอาจจะเห็นว่ามันอยู่ในโคโยโต้เอ้ยโคโยเต้ โคโยเต้ backpack อยู่ใน inventory นะครับ
โคโยตี้
เดี๋ยวเออ นะครับให้ไปที่ช่องเก็บของ กด J แล้วก็เอาโคโยเต้ backpack นะครับใส่เข้าไป แล้วก็เอาออกมาอีกทีครับที่นี้ก็จะสามารถใช้ได้แล้วนะครับ เต็มสามสิบหกนะครับ โอเค ส่วนระบบเติมเติมเงินผมจะสอนให้ทีหลังนะครับ เอาละครับ เอ่อ ไปไหนกันหมดแล้วครับ โอเค ระบบต่างๆก็มีเท่านี้นะครับ มีอีกระบบหนึ่งก็คือระบบเกาะรถนะครับ อ่า กระโดดขึ้นไปบนรถนะครับ แล้วกดตัว X ใครมาขับรถก็ได้นะครับ ขับกันครัช
นะครับก็จะมีคนมาขับรถอย่างนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับ กด start นะครับ แล้วไปนะครับ
ก็คือจะไม่มีทางตกเลยนะครับ
ใช่ครับ ไม่ว่าคุณจะขับรถเครื่องบินยังไงนะครับ ไม่ว่าคุณจะดีนะครับ หรือคุณจะขึ้นลงเนินนะครับ คุณก็ไม่มีทางตก
ใช่ครับ มันไปชนต้นไม้เขา
ไม้นะครับ หรือคุณจะปีนกำแพงอะไรก็ได้นะครับ หรือ หรือนะครับ ใจเย็นนะครับ หรือคุณก็อาจจะใช้ จุดนี้นะครับ จะเล่นนะครับ อย่างนี้
ไม่มีทางตกนะครับ
นะครับ นะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ
แต่นะครับ ถ้า ถ้าคุณใช้ระบบนี้ในการเกรียนนะครับ ก็คือกระโดดขึ้นไปบนรถกดตัว X แล้วซอมบี้มาตบภูเขา แล้วกดเรียกรถรัวๆนะครับ จะทำให้เซิร์ฟแหลก อย่างนี้นะครับ คือแบนสถานเดียวนะครับ
แล้วคุณจะสอนเขาทำไมล่ะครับ
อ้าว ชิบหายละ ก็สอนไว้ในทางที่ผิดนะครับ
ควายไหมครับแอดมินเรา
ไอ้ชาติ
ควายไหมครับ
นะครับผม เอาละครับ ระบบหวยนะครับ ซึ่งตอนนี้อีกไม่นานก็จะลงนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ลอตเตอรี่ อ่า กดสตาร์ทเลยครับ หวยจะเริ่มในอีกหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็รอไปหนึ่งนาที อ่า ระหว่างรอก็หาอะไรเล่นรอนะครับ อ๋อ
คุณรออะไรครับ คุณ
อ่า
คุณขึ้นจะไม่เลยครับ
เอาละนะครับ
อ่า
ชิบหายละ
ไป
อื้อ กระดูกหัก ถ้ากระดูกหักนะครับ
สนุกกันตายซะตอนนี้
ถ้ากระดูกหักก็กดใช้ฟรีมอร์ฟีนนะครับ medkit ก็หยิบมาสักอันนะครับ เดี๋ยวยิงสิครับ อ่า ใช้ใช้ มอร์ฟีนเรียบร้อยนะครับ ก็จะกระโดดได้ปกติ medkit ก็คือการเพิ่มเลือดนะครับ อ่า กดใช้ไป เลือดก็จะเต็มนะครับ เอายิงซอมบี้หน่อยสิครับ แล้วหวยทำไมมานานจังครับ
ได้ครับ คุณรออะไรครับ
น่ะหวยมาแล้วครับ หวยเริ่มขึ้นแล้วมีเวลาซื้อ สามสิบสี่วินะครับ
อ๋อ
ราคาราคา ราคาก็คือ ราคาอันแรกนะครับ ก็คือ เงินรางวัลว่าจะมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ หวยราคาหนึ่งร้อยบาทก็ ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ กดทีแล้วก็กดทับแล้วครับ แล้วก็ ticket ตามด้วยเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะครับ กดไปสาม อ่า เราก็จะซื้อ
ครับ ตามด้วยหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะครับ
หวยไปแล้วนะครับ เพื่อ เอาละครับ เราก็รอไปปุ๊บเลขที่ออกคือสามสิบห้านะครับ
ดูโดนทวรักนะครับตีวันนี้นะครับ
สามสิบห้า
สามห้าครับแค่สองตัวเขาไม่ได้ครับสามห้าคุณอย่าเชยสิเราเล่นหวยไม่เคยเล่นนะ
เคยเล่นนะครับ โอเคก็ถูกแดกไปแล้วนะครับหวยก็จะเพิ่มราคาขึ้นนะครับ อ่าระบบต่อไปขอแสดงความยินดีนะครับคุณโดราเอมอนคุงได้รับอินฟราเรดจาก Google นะครับ ก็คือ จะเป็นการสุ่มแจกของนะครับให้ผู้เล่นใน Server แล้ว ก็มีระบบ แจกเงิน drop หรือ drop เงินนะครับ ซึ่งจะ drop ทั้งหมด หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ ไม่เกิน ห้าหมื่น ครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับแต่ของก็จะแพงขึ้นตามนะครับ
เกมนี้ไม่ใช่บาทครับเป็นดอลลาร์นะครับ
ไอ้ซาด ช่างมันเถอะครับ โอเคครับสำหรับ
ซอมบี้นะครับเยอะเกินไป
อืม สำหรับเอ่อ สำหรับ ระบบที่มีทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับในอนาคตอาจจะมี อาจจะมีระบบต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกก็รอติดตามกันใน TF Server Season สอง นะครับ